สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาลงหินคลุกงานกัดครับนี่ ลงหินคลุกงานกัด ยกหน่อยยกหน่อย 6 เที่ยวครับ ตรงนี้ อ๋อ ราดแบบนี้แหละ ไป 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 นี่ครับ งานกัดรีไซกลิ้ง เอามาลงหินคลุกก่อน หรั่งเกรดเดอร์ก็ตามปรับเกรดครับ มาแล้ว2เที่ยว มาแล้ว2เที่ยวครับ เหลืออีก4เที่ยว ก็ให้ลูกพี่รับหน้าที่ต่อเลย ดัมแมน เอาไปก่อนเลยป้า <laughs> ออกไปก่อนเลย ก็จะ ปูไว้บดอัดแล้วก็ รถกัดก็ กัดตามครับ โรยปูนแล้วก็กัด ผสม กับปูน โอ้ภาพสั่นก็ขออภัยนะครับ กระจกรถสั่นครับ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วย เที่ยวที่3ก็มาแล้วครับ เที่ยวที่3ไปไปไป ไป ไป ยกน้อยยกน้อย อ๋อไป ไป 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 ยกน้อยยกน้อย ไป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  หมดเลย เอาเที่ยวที่3เป็นที่เรียบร้อย ทิวเลย เอาเที่ยวที่4ครับ เป๊ะใส ยานใสครับ พอ ไป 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 ยกหน่อย ยกหน่อย ไป ไป ยกหน่อย ยกหน่อย พอ พอ ไป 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 หมดเลย สายพลอยเด้อ สายพลอยเด้อ โอ้ย กักหมู่มาคันโพ ตี <laughs> กักหมู่มาเที่ยวพอ เฮ้ย <laughs> เอา นี่ครับ ก็เทเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นคิวเราปรับเกรด คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ